ผมขออนุญาตไปที่ อี ไอ ที นะครับ อี ไอ ที เนี่ยข้อคำถามเอ่อก็จะเริ่มตั้งแต่ข้อ อี หนึ่ง ไปจนถึง อี สิบห้า มีทั้งหมด สิบห้า ข้อนะครับ การตอบเนี่ยถ้าใช้วิธีการตอบทางคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าใช้เวลาในการตอบไม่เกิน ห้า นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใช้วิธีการตอบทางแอปพลิเคชัน เรามีแอปพลิเคชันที่ชื่อ ไอ ที ไอ เอส นะครับ ก็ประมาณ ห้า นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้วิธีการในการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ หรืออาจจะใช้เป็นเว็บเบราว์เซอร์ของโทรศัพท์ ในการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะตอบแบบวัด อี ไอ ที หรือ ไอ ไอ ที เนี่ยอาจจะใช้เวลานาน เพราะว่าตัวแพลตฟอร์มนะครับ โครงสร้างของแบบสำรวจ อี ไอ ที และ ไอ ไอ ที เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อที่จะใช้ในการตอบผ่านตัวโครงสร้างของเว็บเอ่อเว็บเอ่อ เว็บเบราว์เซอร์หรือตัว ไลน์ Application นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ตอบทางคอมพิวเตอร์หรือแอปพลิเคชัน ไอ ที ไอ เอส นะครับ สำหรับข้อคำถามนะครับ สิบห้า ข้อนี้นะครับ ตัวที่ผมอยากจะเน้นย้ำนะครับ ในแง่ของคุณภาพการดำเนินงานเนี่ย อันนี้คงคงไม่มีอะไรเน้นย้ำมาก เพราะว่าคะแนนก็เกินกว่ามาตรฐานนะครับที่กำหนดไว้ก็คือ แปดสิบห้า คะแนนนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าอยากจะเน้นย้ำว่าข้อคุณภาพการดำเนินงานเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปสัมพันธ์กับข้อคำถาม โอ ไอ ที นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมเกริ่นก่อน introduction ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เจ้าหน้าที่นะครับที่หน่วยงาน ที่ท่านติดต่อนะครับ ปฏิบัติงานนะฮะให้บริการแต่ประเด็นตามประเด็นดังต่อไปนี้มากน้อยเพียงใดนะครับ ท่านเห็นในหน้าจอในสไลด์นะครับ ขึ้นอยู่ใช่ไหมฮะคุณอธิพงศ์ เป็นไปตามขั้นตอนที่กำหนด เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนด คำถามก็คือว่าแล้วบุคลากรขออภัยฮะแล้วคนภายนอกที่มาติดต่อเราเนี่ยเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นไปตามขั้นตอนที่กำหนด หรือเป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนด นะครับ ก็ต้องมีการเผยแพร่ข้อมูลตรงนี้ให้ประชาชนรับรู้รับทราบใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดป้ายประชาสัมพันธ์ บอร์ดประชาสัมพันธ์ไว้นะครับ ว่าขั้นตอนในการติดต่อรับบริการในเรื่องนี้มีกี่ขั้นตอน ใช้ระยะเวลาการดำเนินการในเท่าไหร่นะครับ แต่คนยุคใหม่ยุคนี้เวลาก่อนที่จะไปติดต่อรับบริการจากหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาดูอินเทอร์เน็ตกันมาแล้วทั้งนั้นครับ ท่านไปติดต่อกรมการขนส่ง ไปสำนักงานขนส่งจังหวัด ท่านก็ดูเว็บไซต์ก่อน เดี๋ยวนี้ก็จองคิวใช่ไหมครับ ผ่านทางแอปพลิเคชันได้ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ท่านเปิดเผยใน โอ ไอ ที ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการปฏิบัติงาน คู่มือการให้บริการ มันจะมีหัวข้อเรื่องของขั้นตอนในการดำเนินการกับระยะเวลาอยู่นะครับ ตรงนี้อาจจะต้องไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ข้อมูลให้มันเด่นชัดมากยิ่งขึ้นใน โอ ไอ ที นะครับ ไฮไลท์ข้อมูลเด่นชัดมากขึ้น แล้วก็เผยแพร่ให้ถึงกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น โอกาสที่คะแนนในข้อนี้จะขึ้นมันก็จะตามมาด้วยนะครับ ลองมาดูข้อไหนที่ได้น้อยฮะ ข้อนี้ได้เยอะมากเลยนะครับ ข้อ อี สี่ นะครับ การเรียกรับสินบนว่าง่ายๆครับ เรียกรับเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดนะครับ เรียกรับสินบนอะไรฮะ เก้าสิบเก้าจุดสี่สี่ แทบจะเรียกได้ว่าเกือบจะไม่มีในกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ แต่นะครับ แต่ จุดนะฮะ จุดที่เหลือนะครับประมาณจุดหกแล้วกันเอาตรงกลมๆนะครับจุดหก ก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับกรมท่านได้มหาศาลนะครับนั่นหมายความว่ามีคนที่เคยไปติดต่อกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยจุดหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย เขาบอกว่าเขาเคยมีประสบการณ์โดนเรียกรับเงิน สิ่งของหรือประโยชน์อื่นใดอยู่นะครับ อย่าคิดว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านจะเซฟนะครับจุดหกแม้ว่าจะเป็นจุดเล็ก แต่ถ้ามูลค่าการคอร์รัปชันมันสูงหรือมันสร้างความเสียหายกับหน่วยงานท่านสูงได้อันนี้ก็สร้างผลกระทบให้กับหน่วยงานของท่านได้อย่างรุนแรงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น โดยภาพรวมการดำเนินงานก็จะค่อนข้างดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรอาจจะต้องผลักดันในเรื่องของข้อ อี หนึ่ง ให้สอดคล้องกับ โอ ไอ ที มาที่ ตัวชี้วัดที่เจ็ดเรื่องประสิทธิภาพการสื่อสารนะครับซึ่งก็เป็นตัวชี้วัดที่ท่านอยากจะขอให้มีการยกระดับค่าคะแนนให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในตัวชี้วัดที่เจ็ดประสิทธิภาพการสื่อสารเนี่ยถ้าเราดูข้อคำถาม อี หก นะครับการเผยแพร่ข้อมูลที่ท่านติดต่อมีลักษณะดังต่อไปนี้หรือไม่มากน้อยเพียงใดเนี่ยเข้าถึงง่ายไม่ซับซ้อนมีช่องทางที่หลากหลายได้แปดสิบคะแนน ส่วนที่ได้คะแนนน้อยนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือหน่วยงานที่ท่านติดต่อมีการเผยแพร่ผลงานหรือข้อมูลที่สาธารณชนควรทราบอย่างชัดเจนมากน้อยเพียงใด นะครับอันนี้ได้แปดสิบเอ็ดคะแนนนะครับ ข้อ อี หก กับข้อ อี เจ็ด ท่านสามารถใช้ โอ ไอ ที ที่เป็นการรายงานผลการดำเนินงานมาช่วยในการยกระดับได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรายงานผลการดำเนินงานประจำปีรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปีนะครับหรือรายงานที่เกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่กันต่อไอ้ประเภทที่เป็นรายงานเนี่ยพวกนี้นะครับจะช่วยสร้างการรับรู้นะครับในเรื่องของผลงานได้นะครับส่วนในเรื่องของความง่ายนะครับความไม่ซับซ้อนช่องทางที่หลากหลายเนี่ยจะอยู่ในตัวชี้วัดที่ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ เก้าจุดหนึ่ง คือข้อมูลพื้นฐานของหน่วยงานภาครัฐนะครับที่ต้องเปิดเผยไว้ในเว็บไซต์ของหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่องทางการติดต่อ คิว แอนด์ เอ e-service อะไรพวกนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในตัวชี้วัดที่ เก้าจุดหนึ่ง ต้องปรับตัวชี้วัดที่ เก้าจุดหนึ่ง ให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์เยอะๆแล้วข้อมูลในข้อ อี หก คะแนนจะขึ้นนะครับ ตัวชี้วัดที่แปดการปรับปรุงระบบการทำงานนะครับการปรับปรุงระบบการทำงานเนี่ยได้ แปดสิบสี่จุดเจ็ดสาม นะครับก็ต่ำกว่าค่าเป้าหมายนิดนึงที่เขาอยากจะให้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ข้อที่ได้คะแนนน้อยนะครับข้อที่ได้คะแนนน้อยก็จะมีข้อนี้ครับ อี สิบสี่ หน่วยงานที่ท่านติดต่อเปิดโอกาสให้ผู้รับบริการผู้มาติดต่อหรือผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานให้ดีขึ้นมากน้อยเพียงใดนะครับ ข้อ อี สิบสี่ นี้เป็นการถามใน perception ท่านได้คะแนน เจ็ดสิบห้า คะแนนน้อยที่สุดในตัวชี้วัดนี้แต่ถ้าท่านไปดู โอ ไอ ที นะครับอ่ะผมเปิดคะแนนให้ดูล่วงหน้าเรื่องการมีส่วนร่วมนะครับ การมีส่วนร่วมลองมาดู โอ ไอ ที นะครับ การมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับใน โอ ไอ ที เนี่ยเราได้มีการเปิดให้หน่วยงานเนี่ยนะครับได้แสดงผลการดำเนินงานนะครับว่าหน่วยงานเนี่ยได้เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมมากน้อยขนาดไหนนะครับ ในค่าคะแนน โอ ไอ ที ในข้อนี้เนี่ยนะครับท่านได้คะแนนหนึ่งร้อยคะแนนเต็มเห็นไหมครับการเปิดโอกาสให้มีส่วนร่วม นะครับ โอ สามสิบสาม ได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม นะครับมีการแสดงผลการดำเนินงานว่ามีส่วนร่วมแต่คำถามก็คือว่า แล้วทำไม อี ไอ ที ในข้อนะครับ ในข้อ อี สิบสี่ การเปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมถึงได้เพียงแค่เจ็ดสิบห้าคะแนน นะครับ นั่นหมายความว่าตัวคนที่เขามาติดต่อรับบริการนะครับเขายังไม่ได้รู้สึกถึงการมีส่วนร่วม มากเท่าที่ควรนะครับวิธีการที่ท่านจะแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ได้นะครับผมเสนอง่ายๆเลยนะครับว่า คนที่มาติดต่อหรือรับบริการท่านเนี่ยนะครับท่านลองให้เขาได้ตอบแบบสำรวจหรือแบบประเมินความพึงพอใจนะครับหรือให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะในการดำเนินงานนะครับ เกี่ยวกับการที่เขาไปติดต่อหรือรับบริการในงานงานนั้นนะครับให้เขาทำทันทีเลยนะครับไม่ใช่แค่ให้เขามาติดต่อในงานที่เขาต้องการติดต่อแล้วก็จบไปนะครับแต่ให้เขาได้มีโอกาสให้ข้อเสนอแนะนะครับ พอเขาได้ให้ข้อเสนอแนะเสร็จปุ๊บนะครับติดต่อ feedback กลับไปยังเขาด้วยนะครับมันก็จะช่วยทำให้ค่าคะแนนในส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาได้นะครับเช่นเอายกตัวอย่างง่ายๆนะครับวิธีการง่ายๆอีกวิธีการหนึ่งนะครับพอเขามาติดต่อปุ๊บนะครับวันที่หนึ่งมีนาคมจะเปิดให้ตอบแบบวัด อี ไอ ที ที่คนภายนอกเนี่ยจะเข้ามาตอบได้แล้วท่านสามารถประชาสัมพันธ์ผ่าน คิว อาร์ Code ได้ท่านให้เขาตอบแบบวัด อี ไอ ที เลยแล้วท่านบอกว่าข้อคิดเห็นที่ได้เนี่ยนะครับเป็นข้อคิดเห็นที่เราเนี่ยจะนำ ผลกว่าผลการประเมินของท่านหรือข้อคิดเห็นของท่านเนี่ยไปปรับปรุงการดำเนินงานให้ดียิ่งขึ้นนะครับขอให้ท่านได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์กรของเราหน่อยนะครับเขาได้ยินประโยคนี้เขาก็จะรู้แล้วว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์กรของเขาของท่านได้นะครับแน่นอนพอท่านเจอพอเขามาตอบข้อคำถาม อี สี่ เขาเจอคำถามนี้ปุ๊บเขาก็จะ pop up ขึ้นมาในหัวทันทีว่าอ๋อหน่วยงานนี้เปิดโอกาสให้เราได้มีส่วนร่วมแล้วนะค่าคะแนนจาก เจ็ดสิบห้าจุดเก้าสี่ เดี๋ยวมันจะขึ้นนะครับอันนี้ง่ายมากหนึ่งมีนาคมท่านเริ่มได้เลยแล้วความร่วมมือตรงนี้ผมอยากจะย้ำอีกทีหนึ่ง สำหรับกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับวันนี้ทราบว่ามีผู้แทนจากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยทั้งส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาค ส่วนภูมิภาคเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดนะฮะแล้วก็ผมเข้าใจว่าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดเนี่ยเป็นส่วนราชการ ที่อยู่ในจังหวัดแล้วขึ้นกับส่วนกลางใช่ไหมครับไม่ได้ขึ้นกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดใช่ไหมครับ ท่านที่อยู่จังหวัดพยักหน้าให้ผมดูหน่อยได้ไหมฮะพยักหน้าหน่อยได้ไหมครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ อ่าโอเคผมเข้าใจถูกต้องแล้วนะครับขอบคุณมากครับทีนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ยท่านที่อยู่จังหวัดอันนี้ผมย้ำนิดนึงนะครับท่านที่อยู่จังหวัดเอ่อ ในจังหวัดก็จะมีการประเมิน ไอ ที เอ ของจังหวัดนะครับท่านผู้ราชการจังหวัดท่านก็จะออกมาตีฆ้องร้องป่าวเลยล่ะครับว่าส่วนราชการส่วนภูมิภาคที่อยู่ในจังหวัดต้องมาร่วมกันตอบแบบวัด อี ไอ ที ต้องมาช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้คนที่เขามาติดต่อรับบริการเนี่ยตอบแบบวัด อี ไอ ที นะครับทั้ง ไอ ไอ ที อี ไอ ที สำหรับท่านผู้ว่าในเคสของท่านผู้ว่าเนี่ยนะครับท่านประเมินในส่วนของส่วนราชการส่วนภูมิภาคนะครับส่วนภูมิภาคส่วนราชการส่วนกลางนะครับอย่างเช่นทางประมงจังหวัดอย่างนี้นะครับหรือเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยทางกระทรวงมอบอำนาจให้ท่านผู้ว่าเป็นส่วนราชการส่วนภูมิภาคแต่ของท่านเป็นส่วนราชการส่วนกลางที่อยู่ในจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยการตอบของท่านเนี่ยต้องตอบ ไอ ไอ ที ของกรมนะครับไม่ได้ไปตอบของจังหวัดนะครับเวลาท่านสแกน คิว อาร์ Code แล้วท่านตอบแบบวัดการรับรู้เนี่ยมันจะขึ้นมาก่อนเลยว่าท่านเป็นบุคลากรของกรมหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับถ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยท่านตอบได้แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติขึ้นมานะครับท่านเป็นบุคลากรของจังหวัด อุบลราชธานีหรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่ได้ละเพราะว่าอันนั้นเป็นของส่วนราชการส่วนภูมิภาคท่านเป็นส่วนราชการส่วนกลางที่อยู่ในจังหวัดท่านต้องตอบของกรม อี ไอ ที ก็เช่นเดียวกันครับ อี ไอ ที เนี่ยสำหรับคนที่มาติดต่อสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ของท่านเนี่ยท่านต้องใช้ คิว อาร์ Code นะครับ ของกรมในการเผยแพร่ให้คนมาตอบนะครับไม่ใช่ไปเอา คิว อาร์ Code ของจังหวัดมาตอบ นะครับไม่ใช่ไปเอา คิว อาร์ Code ของจังหวัดมาตอบเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับทางกรมเนี่ยนะครับเข้าใจว่าก็จะมีศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตของกรมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะส่ง คิว อาร์ Code ช่องทางการตอบแบบวัด อี ไอ ที เนี่ยกระจายไปยังทุกกองนะครับกระจายไปยังสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ในจังหวัดต่างๆนะครับ ท่านเอา คิว อาร์ Code จากทางกรมเป็นหลักนะครับอย่าไปเอา คิว อาร์ Code ของจังหวัดนะครับแล้วก็ไปเชิญชวนให้คนเข้ามาตอบนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับในส่วนของ เอ่อ โอ ไอ ที นะครับก่อนไป โอ ไอ ที นิดเดียวครับคุณอดิพงศ์มีอะไรอยากจะเสริมไหมครับในเรื่องของ ไอ ไอ ที อี ไอ ที ครับ
ขอนิดนึงนะครับ
ครับผม
ขอขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับในในส่วนของ การประเมิน อี ไอ ที นะครับผมในส่วนของการเก็บข้อมูลนะครับผมว่าเก็บข้อมูล อี ไอ ที เนี่ยใครเก็บได้บ้างนะครับก็ จริงๆแล้วนะครับการเก็บข้อมูลเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่ามีมีบุคคลที่เกี่ยวข้องก็คือสามคนนะครับผม คนแรกก็คือตัวหน่วยงานนะครับหน่วยงานของท่านเองนั่นแหละครับเป็นผู้เก็บ อี ไอ ที อย่างที่คุณ โยโย่ได้แจ้งไปตะกี้นะครับว่าทางกรมจะส่ง คิว อาร์ Code นะครับ ให้ท่านนะครับให้ท่านใช้ คิว อาร์ Code ของกรมนะครับประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่เข้ามารับบริการนะครับหรือประชาชนนะครับเข้าไปตอบแบบ อี ไอ ที นะครับผม มีหน่วยงานนะครับหลายๆหน่วยงานถามมาว่าเอ๊ะเราต้องเก็บเท่าไหร่เลขไม่เห็นขึ้นเลยนะครับบ่อยมากนะครับตรงนี้นะครับช่องทางที่หนึ่งหน่วยงานเก็บเองเก็บ อี ไอ ที เองหน่วยงานเก็บ อี ไอ ที เองเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้มากที่สุด นะครับสอง อันหนึ่งจบแล้วนะครับสองผู้ที่เก็บเนี่ยก็คือสำนักงานปปชนะครับก็คือทางพวกผมเนี่ยนะครับเป็นผู้เก็บนะครับผมก็คือตัวนี้จะเก็บนะครับให้ครบถ้วนตามจำนวนขั้นต่ำขึ้นไปนะครับ หนึ่งท่านเก็บสองผมเก็บสามประชาชนเก็บครับประชาชนเนี่ยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมนะครับนอกจากเขาจะเห็น คิว อาร์ Code ที่ท่านได้ประชาสัมพันธ์เสร็จอยู่แล้วนะครับ เขาเขานึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยการประเมิน ไอ ที เอ เขาประเมินกันในช่วงมีนานี้นี่อยากจะเข้าไปตอบเพราะว่าเคยไปรับบริการกรมตรวจบัญชีสหกรณ์มาเอ๊ะแต่ว่าตอนนั้นลืมสแกน คิว อาร์ Code ขอกลับเข้าไปตอบ อี ไอ ที ทำได้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส หรือว่าเว็บไซต์ ไอ ที เอส เอ็น เอ ซี ซี นะครับผมก็เป็นสามช่องทางที่สร้างการมีส่วนร่วมนะครับทั้งของหน่วยงาน ทั้งของสำนักงานปปชและของประชาชนนะครับช่วยกันนะครับช่วยกันให้ข้อมูลเพื่อการพัฒนาหน่วยงานนะครับขอเสริมประเด็นในตรงนี้ครับผมครับ
โอเคครับ